คำถามต่อมาของทีน่าก็คือ แต่ถ้าคนที่อาจจะเงินไม่ได้เยอะขนาดพี่ป้อมนะ อาจจะยังไม่ได้มี wealth เหลือขนาดพี่ป้อมนะคะ แต่สนใจอยากจะลงทุนในสตาร์ทอัพบ้าง crowdfunding เข้ามาช่วยได้ยังไงบ้างคะพี่บอมคะ
ดีมากครับ เอาเอาเรียงลำดับตามความรวยก่อนเลยนะครับ ไม่รวยอันดับหนึ่งนะ
ไม่เป็นผม
อันดับสองครับ ผมนี่จนสุดแล้ว แต่เหมาะกับคนคน mass mass นะครับ
อ่า
ต้องบอกก่อนใครรู้จัก crowdfunding บ้างยกมือหน่อย
อายกมือหน่อยค่ะยกมือ อ่า
ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้านี่ดูเหมือนจะเป็นแฟนคลับพี่มดนะคะ
อันนี้ทำ crowdfunding ด้วย
อ๋อทั้ง crowdfunding ด้วยแล้วก็เป็นแฟนคลับส่วนตัว
ได้งั้นขออนุญาต
จ้างมายกป้ายจ้างมายกป้าย
เยอะเลยนะตั้งยกป้ายนะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายแบบ basic เลยดีไหมนะครับว่า crowdfunding จริงๆคืออะไรนะครับ
ค่ะดีค่ะ
crowdfunding ประกอบด้วยคำสองคำนะครับ crowd แปลว่ามวลชน
อืม
funding แปลว่าการระดมทุน เอาสองคนคำมาชนกันนะครับ แปลว่าการระดมทุนผ่านมวลชน
อืม
ต้องบอกก่อนว่าทำไมเหมาะกับคนอย่างพวกเราจริง crowdfunding มันเกิดจากอะไรครับ มันเกิดจากตอนวิกฤตเศรษฐกิจมันล้มอย่างเงี้ยครับเกิด subprime crisis hamburger crisis เนี่ยเงินแบงก์ใหญ่ๆ Lehman Brothers ต่างๆ มันล้ม พอล้มปุ๊บเนี่ยเงินไปกู้ยืมในการทำธุรกิจเนี่ยมันน้อย มันก็ทำให้เศรษฐกิจตกต่ำใช่ไหมครับพอเศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยจริงๆประชาชนมีเงินในกระเป๋าอยู่ ประชาชนอย่างพวกเรานะครับ ต่อให้คนบอกเศรษฐกิจแย่แต่บางคนก็มีเงินเก็บอย่างที่ป้อมมีเก็บหลายร้อยล้าน ก็ยังพอมี แต่การที่จะเอาเงินจากคนอย่างเงี้ยมาลงทุนในบริษัททั่วไปเนี่ยมันทำไม่ได้ พอมันทำไม่ได้นะครับมันก็เลยมีคนที่คิดจะทำมันก็เลยมีผู้ชายคนหนึ่งที่เจสันเบสครับเขียนหนังสือชื่อ crowdfunding แล้วเขาก็สามารถทำกฎหมายเรื่องนี้ให้ผ่านที่อเมริกาได้
อืม
ผลลัพธ์ต่อมาคือมันผ่านมาจนปัจจุบันเนี่ยไม่กี่ปี นับถึงปี สองพันสิบหก เนี่ย crowdfunding เนี่ยทั่วโลกเนี่ยมันโตมา
ค่ะ
สามสิบสี่จุดสี่ ล้าน billion ตีเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ
อืม
หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันดีอะไรกับพวกเรา
อืม
คือ crowdfunding เนี่ยมันเหมาะกับคนที่คนที่เอาง่ายๆนะเขามี ระบบในการช่วยสกรีนความเสี่ยงให้เขาก่อน
ค่ะ
คือ crowdfunding มีสี่แบบด้วยกันเอากว้างๆนะครับ
อืม
แบบแรกเนี่ยเขาเรียก donation crowdfunding
อืม
donation ก็บริจาคใช่ไหมครับ crowdfunding เอามารวมกันก็คือการระดมทุนเพื่อเงินบริจาค ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพมันคุ้นเคยคนไทยมากนะ เราเคยมีซองกฐินใช่ไหมครับ
อืม
ทอดผ้าป่าหรืออย่างเคสล่าสุดเลยอย่างที่คุณยายบริจาค
อืม อ่า
ระดมเงินสร้างพิพิธภัณฑ์กรุงเทพ
พิพิธภัณฑ์อ่าคนละร้อยขอคนละร้อยให้ได้สิบล้าน
อย่างนั้น คนละร้อยสองร้อยสองร้อยเอง แต่สุดท้ายเนี่ยมันได้จำนวนเงินเป็น
สิบล้าน
สิบล้าน อันนั้นเป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเลยของ
เก๋มาก
donation crowdfunding คือระดมทุนให้เกิดสิ่งดีๆในสังคม
ค่ะ อืม
แบบที่สองเนี่ยเขาเรียก reward crowdfunding reward แปลว่ารางวัลใช่ไหมครับถ้า reward crowdfunding ก็คือการระดมทุนเพื่อสร้างสิ่งของต่างๆ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเหมือน pre-order
ค่ะ
ทุกคนหลายๆคนเคยอ่านนิตยสาร a day ใช่ไหม
อืม
อย่าง a day นิตยสารวัยรุ่นเนี่ยที่เริ่มต้นเนี่ยไม่มีเงินในการสร้างนิตยสาร
ค่ะ
เอาระดมทุนมาก่อนคนละพันสองพันสร้างนิตยสารได้เสร็จแล้วส่ง reward เนี้ยเป็นของรางวัล
อื
กลับไปได้ ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพมากขึ้นอีกนิดอย่างสมมติเราคิดมือถือมาอันหนึ่งเลยดีมากมีฟังก์ชันทุกอย่างเลยแต่ต้องใช้เงินในการพัฒนาประมาณ
ค่ะ อืม อืม
สาม ล้านบาท
ค่ะ
ถ้าเมื่อก่อนเป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยอยากทำก็คือกู้แบงค์เหลือเงินตัวเองลง
อืม อืม
แล้วถ้าลงปุ๊บเกิดขายไม่ได้ เป็นยังไงครับ เป็นสต็อก
ใช่
เจ๊งลงทุนใหม่ง่ายไหมไม่ง่ายแต่ทาง
อืมอืม
Reward Crowdfunding สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เขาบอกเขาต้องการเงิน สาม ล้าน ถ้าสร้างเสร็จแล้วเขาขายต่อคุณเครื่องละหมื่น ถ้าคุณสนใจก็เหมือนซื้อล่วงหน้าเหมือน pre-order ครับเครื่องละหมื่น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 ให้เวลา
ค่ะ อืม
เก้าสิบ วัน
อืม
ครบ สาม ล้านปุ๊บถ้าได้ก็เอาเงินไปสร้างไปผลิตแล้วก็ส่งมอบของให้
เดี๋ยวไปผลิต
แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้เสียเงินอะไรแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้ประกอบการได้ประโยชน์อะไรครับ
อืม
ได้ประโยชน์ในการที่ทำ product market fit ไง
ค่ะ
เอ่อว่า product เนี้ย work ไม่ work ถ้าไม่ work ก็ทิ้งไป
อืม
อันนี้ก็ประเภทที่ สองประเภทที่สามเนี่ยเขาเรียก
อืม
equity crowdfunding
ค่ะ
equity แปลว่าหุ้นก็เหมือนอย่างที่เริ่มเข้าประเด็นที่เราคุยกันแล้ว
อืม ค่ะ
คือระดมทุนเพื่อแลกหุ้น
อืม
มันมีประโยชน์อะไรครับ อย่างเมื่อก่อนเนี่ย สมมติตอนผมจบ เอ็ม บี เอ ธรรมศาสตร์
อืม
ผมมีโปรเจกต์หนึ่งได้ชื่อโปรเจกต์ Big Lock เราเรียนจบจากนอร์เวย์ใช่ไหมไปเที่ยวต่างประเทศมาเยอะ
ค่ะ
เราจะเห็นแบบตู้รับฝากของอัตโนมัติอะ
อ่า
เต็มเมืองเลย แล้วเรารู้สึกว่าโปรเจกต์นั้นดีมาก
อืม
อยากเอามาทำที่ประเทศไทยครับ
อืม
เอามาทำที่ประเทศไทยติดต่อ บี ที เอส ให้หมดแล้วครับ มันต้องลงทุก transit point สยามจตุจักรนู่นนี่สรุปว่าต้องใช้เงินเริ่มต้นประมาณ
อ่า ค่ะ
แปด ล้านบาท
อืม
สมัยนั้นจนมากยังอยู่ตลาดหลักทรัพย์อยู่
ค่ะ เอ๊ะบอกใครคะโอเคกลับมา
จะใช้จะใช้เงินแปดล้านบาทเนี่ยสมัยนั้นเอาจริงไม่มี
ค่ะ
เราก็ไปยื่นกู้แบงก์เอ่อด็อกเตอร์เสร็จรับรองเป็นสิบเลย พอไปยื่นกู้แบงก์เสร็จแบงก์บอกว่าโปรเจกต์คุณดีมากเลยนะ แต่แบงก์ก็เป็น
อ่า
risk averse แปลว่าต้องการความเสี่ยงน้อย
อ่า
คุณไป run โปรเจกต์มาก่อน ถ้า run แล้วมีกำไรหนึ่งถึงสองปีมากู้แบงก์ได้เลย
ค่ะ อืม
คำถามคือถ้ากูมีตังค์
ก็คงไปรันเองแล้วมั้ย
จะมากู้ทำไมนึกออกไหมครับเออเสร็จแล้วมันก็เลยกลายว่าโปรเจกต์อย่างเงี้ยหายไป
เออจะมาหาแบงค์ทำไม ค่ะ
มาเข้าเรื่องเลยมันก็คือผมว่า pain point อย่างเงี้ยมันมีจริงในสังคมเยอะมาก
อืม
คนเก่งคนดีคนไอเดียดีมีแต่เขาขาดปัจจัยบางอย่าง
อืม อืม
ในการสร้างให้สำเร็จเขาขาดเงินทุนเริ่มต้น
ค่ะ
อันเนี้ย equity crowdfunding จะมีคนอย่างพี่ป้อม
อืม
จะมีคนอย่างพวกเรา จะมีหลาย ๆ คนที่เขาสามารถลงทุนได้ซึ่งตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ของกลต
ค่ะ อ่า
ในการ approve ต่าง ๆ ให้ผ่านหมด ซึ่งคาดว่าสิ้นปีนี้น่าจะสามารถจบลงไปได้ดีได้เพราะเริ่มทำ
อืม
regulatory sandbox
ค่ะ
ต่าง ๆ ขึ้นมาบ้างแล้ว
อืม
และตัวที่ สี่ ตัวสุดท้าย เมื่อกี้มี donation reward equity และ loan หรือบางคนเรียก
อ่า
lending นะครับ ก็คือการระดมทุนเป็น peer to peer เพื่อกู้ยืมเงินอย่างเงี้ยเป็นต้นครับกว้างๆแต่ส่วนของ
ค่ะ
equity crowdfunding มีข้อดียังไง
ค่ะ
อย่างเมื่อก่อน Angel Investor จะลงทุนในแต่ละโปรเจกต์เนี่ยผมว่าทีหลักแสน
อืม
แสนสองแสนแสนยังน้อยไปเลย
อ่า
บางโปรเจกต์เป็นหลักล้าน บางคนลงทุนเป็นสิบล้านเออแต่สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเป็น equity เนี่ยกลตกำหนดเกณฑ์ในเบื้องต้นได้ลงทุนต่อโปรเจกต์ไม่เกินไม่เกินแปลว่าลงน้อยกว่าก็ได้
อืม ค่ะ
ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
อืม
ต่อโปรเจกต์แต่เขาพยายามขยาย
อืม
gap ให้สูงขึ้นอยู่นะ
ค่ะ
ปีหนึ่งลงทุนได้ไม่เกิน สิบ โปรเจกต์หรือ ห้าแสน บาท นั่นแปลว่าอะไรครับ สมมติถ้าเกิดความเสียหายขึ้นมา เราเสียหายไม่เยอะ
ค่ะ
หรือในขณะเดียวกันถ้าเรามีเงินลงทุนไม่มากเรามีหมื่นสองหมื่นเราเริ่มลงทุนโปรเจกต์ที่มัน valuation ไม่สูงมากนะได้
อืม
เอาคร่าวๆประมาณนี้ครับ
โอเคแล้วทุเรียนกรอบคืออะไรในสี่ประเภทนี้คะพี่ทุเรียนกรอบ
ทุเรียนกรอบคือทุเรียนอบกรอบ
ไม่ใช่สิไม่ใช่สิอ่ะ
ทุเรียนกรอบเป็นโอท็อป
เดี๋ยวก็รีบซื้อมาให้
จริง จริงทุเรียนกรอบชื่อจริงๆว่า Durian Corporation ทุเรียนกรอบเนี่ยทำสามอย่าง
ค่ะ อืม
ทำ reward crowdfunding ทำ donation crowdfunding แล้วก็ทำ equity crowdfunding นั่นคือ
อ่า
สาม อย่างที่เราทำแต่สิ่งที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้แข่งกับใครนะ แต่เรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยสิบปีที่แล้วเนี่ยเคยอยู่ตลาดหลักทรัพย์เรายังต้องสอนคนอยู่เลยว่าหวยกับหุ้น
ค่ะ อืม
ต่างกันยังไง
ค่ะ
ปัจจุบันคนมางานนี้เรายังต้องสอนอยู่เลยว่า investment
อืม
กับ gambling การพนันการลงทุนน่ะต่างกันยังไง
ค่ะ
สองอย่างนี้ต่างกันอย่างเดียวครับที่ความรู้
อืม
ถ้าเราไม่มีความรู้เนี่ยมันเหมือนการพนันเลยลงทุน ห้าสิบ ห้าสิบ
อืม
แต่ถ้าเรามีความรู้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันเพิ่มป๊อปในการ success สูงมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้คนลงทุนในสตาร์ทอัพหรือลงทุนแม้กระทั่ง
ค่ะ
equity crowdfunding เนี่ยเป็นไปไม่ได้
อืม อืม
ที่จะให้เขาลงทุนณ day one สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องทำอย่างนี้ครับต้อง educate ผู้คนต้องให้ความรู้ว่าการลงทุนที่ถูกต้องเนี่ยมันมีความเสี่ยงอะไรบ้าง
อืม
เราไม่ต้องโกหกเขาว่าลงทุนในสตาร์ทอัพ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มันเจ๊งจริง
ค่ะ
แต่ทำยังไงอ่ะให้มันไม่เจ๊ง
อืม
ทำยังไงเราปิด gap ความเสี่ยงนี้ลงมาให้ได้
อืม
ในขณะเดียวกันฝั่ง founder เราต้องไม่หลอกเขาว่ามันได้เงินง่าย
อืม
ความจริงการที่คุณได้เงินมาจากคนลงทุนเนี่ยคือภาระหน้าที่ที่คุณแบกไว้บนบ่า
อืม
ทำยังไงให้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณได้มา มันสามารถมี business model ที่มันมี product market fit แปลว่าหมายถึงมันมีคนต้องการจริงในตลาด
ค่ะ ค่ะ
Durian Corp เนี่ยไม่ใช่แค่เป็นแพลตฟอร์ม
อืม
แต่เราทำหน้าที่ในการ training ทั้งฝั่ง investor
อืม
และก็ฝั่ง startup founder พูดง่ายๆเราทำผมเขาให้เขาอะ
อืม ค่ะ
อย่างโปรเจกต์ใน pipeline ของเราเรามีมา สี่สิบ โครงการ
อืม
แต่เราพา raise fund จริงๆอ่ะหกถึงเจ็ดโครงการที่เรามั่นใจว่าเขามีโอกาสเติบโต
อืม
อย่างน้อยที่สุดถ้าเขาไม่เติบโตเป็นยูนิคอร์นหรือบริษัทขนาดใหญ่เป็นพันล้านเนี่ยสุดท้ายคืออย่างน้อยเขาต้องรอดคือไม่เจ๊งนั่นคือสิ่งที่เราทำ
ค่ะ อืมอืม อ่า
ครับ
โอเคนี่คือทุเรียนกรอบนะคะที่ถือว่าเอาง่ายๆว่าเป็นช่องทางละกันสำหรับเชื่อมโยงอย่างที่บอกไปนักลงทุนทั่วๆไปอย่างเราเราให้สามารถต่อข้อตรงถึงสตาร์ทอัพได้
เป๊ะเลยครับ
อ่านะแต่ทีนี้เนี่ยเราเข้าใจแล้วว่ามันมีหลากหลายช่องทางตามระดับเลเวลที่แตกต่างกันไปแต่การเลือกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างที่พี่บอมบอกไว้นะคะว่า เราต้องเราต้องให้ความรู้กับทั้ง Investor แล้วก็ Founder ด้วยนะคะว่ามันไม่ใช่อะไรที่มันเกิดขึ้นตามกระแสใคร match กันปุ๊บโตเร็วปุ๊บกำไรปั๊บมันไม่ใช่อย่างนั้นภาพของจริงก็คือว่ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันน่าผิดหวังกันทั้งคู่ถูกปะคะ